ค่ะมาต่อกันที่ส่วนประกอบของดอกนะคะสำหรับใบงานที่ สิบหก นะคะ ให้นักเรียนดูภาพพืชแล้วบันทึกข้อมูลต่อไปนี้นะคะ โดยคุณครูนะคะได้ให้ภาพดอกชบามาหนึ่งดอกนะคะ แล้วให้นักเรียนบอกว่าแต่ละส่วนประกอบของดอกชบาเนี่ยคืออะไรอ่ามาเริ่มกันที่หมายเลขหนึ่งเลยนะคะ หมายเลขหนึ่งอยู่ตรงไหนเอ่ยนะคะ หมายเลขหนึ่งคืออะไรคะ คืออับเรณูนะคะ เป็นของเกสรเพศผู้อ่าทำหน้าที่อะไรนะคะ โดยหน้าที่ของอับเรณูนะคะ คุณครูได้ลงไว้ให้ในคลิปวิดีโอแล้ว ให้นักเรียนไปศึกษาดูนะคะ หมายเลขสองนะคะเป็น รังไข่นะคะ ว่าแต่รังไข่มันมีหน้าที่อะไร ให้นักเรียนไปศึกษาเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้เรามาสรุปผลนะคะว่าทำอย่างไร ตรงนี้นะคะก็ให้เราสรุปว่าดอกเนี่ยประกอบไปด้วยส่วนใดบ้างนะคะอ่าเราก็บรรยายไปเลยนะคะนักเรียน